เออข่อยดึกเอาอะค่ะ
พายเรือนี่ไป
<laughs> สบายดีพี่น้อง
มันถึงวันเดียวบ่เออตัวนั้นคนไปจะเขาไปนะ
ถึงเวลาแล้วพี่น้อง
ข้อยคิดว่าเจ้าสิพายเรือ เรือใหญ่ไป
โอ้เอ่ยว่าอันเคยยันกับไปปักเซ่เลยทางนั้น
เพราะว่าจะสิฮอดอยู่บ่ขยันจะไป
สวัสดีพ่อพี่น้อง
เออ
ฮอดพูนผู้ดีเดี๋ยวมันสิได้ลงพูนฮอดเพื่อนพูน
ขอว่าเขาไปปักเซ่เลย
เออมันสิไปลงมันสิไปขันขันเพื่อน
<laughs> อู้พายเรือขามอันนี้พายเรือพายขามนำ
คำนำอันนี้เนาะ
เต็มพัง
น้ำก็น้ำแห้งสำเนาะข่อยบ่กล้าแล้วข่อย
เออเออรุนจุกสำเนาะโอ้ได้บ่
สุกได้บ่ เอาเลยว่าเอาไปไพ่ให้หมักหมักอันนั้นก็เลยรุ้นไพ่ทางนะ
มา มาเดี๋ยวขอจิพาย
เนี่ยมีสองอัน
เสียหยันบ่มีแห้งพาย
เดี๋ยวข่อยสิพาเองเดี๋ยวข่อยสิพาหัวแก้วลงไปฮอดพูน
เลยรุ้นเท่งไพ่คือขังเดียวโมเป็นจุนะฮะเนาะ
บ่เป็นซ้ำได้นี่ สลัดขางเดียวว่ามันพายขางนี้
เจะถนัดเบิ่งไหน
ข่อยสลัดขางนี้
จะต้องคัดให้มันอยู่ไหนมันบ่แม่นมาพายเบื้องเดียวอันนี้นะ
เดี๋ยวไปรอดเดี๋ยวไปพาหัวแก้วลงฮอด
เมื่อเช้านี้ ไพ่คนเดียวพี่น้องเขาต้อง
พูนพายไปพูนติ
เอามันไปเองมันนี่นี่
ไพ่ขึ้นเทิง
เจ้าบ้าติ เออไปเองมัน
<laughs> ตามเมื่อก็จะได้
วาดวาดวาดขึ้นหุ่นเลย
วาดขึ้นก็สามารถตกไตได้ค่ะน้องมาวาด
สิรอดอยู่บ่เนาะมื้อนี้
ข่อยไพ่คนเดียวข่อยยังได้นะเมื่อเช้านี้
คนเดียวมันเบาเลยเด้อ
<laughs> คนเดียวมันเบาเนาะ
อืม เออน้ำมันเศร้าเวิร์ดเขาเลยเนาะ
เบิ้นบ่แห้ง
มีแต่ไรอะนะ
อยู่ได้ได้นี่นะ
ไรสื่อไปเลย
มันบ่ได้ขึ้นได้นี่มันอยู่จึกนะ
โอ้พี่น้องน้ำขึ้นเต็มฝั่ง
มื้อนี้สิไปอันนี้พี่น้อง
สิต้องฮอดอยู่บ่นี่
จัดฟัน <laughs> จะทอนได้เหรอมัน
ไปเติมสวย
จะทอนได้เนาะมื้อนี้เนาะ
อืมนี่นี่คอยถอน นี่ปีใหม่ไปเขาฟันใหม่
มื้อนี้สิไปจัดฟันพี่น้อง คอย คอยว่าสิจัดแต่โดนๆนั่นแหละพร้อมบ๊อบบี้นั่นแหละแต่ว่ากระถาเบิ่งแขวเขาเจ้าก่อนเพราะว่าบ๊อบบี้บ่ซุกน้อยๆจัดมาแล้วมีแต่คนหน้าตาดีขึ้นพี่น้อง <laughs> อดบ่ไหว
มันเข่าก็เก่ามันไข่ก็เก่าเนาะ
บ่แล้วมันก็ดูดีขึ้นเนาะเอ้ยว่าเนาะ
อืม อืม
แบบ
อันแรกแรกแรกหันบ่ทันไหนอันนี้หรอกโดนไปมันจึงสิเขาที่
แรกๆมันก็บ่ได้งามแน่นอนใจมาทวินเนาะเก้อกะ
รถมันก็ต้องออก
บัดพอผ่านไปแบบปีหนึ่งสองปีเดี๋ยวเออหนาเขากะเนาะเขาดูได้เนาะ
อืม เออ
เขาจัดฟันเขาก็ดูดีขึ้น อยากงามพี่น้องก็เลย <laughs> สองคนหน่อยเดี๋ยวสิลุยนุ่มกันเนาะนี่เนาะ
ไปน้ำกันกับปีใหม่พี่น้องค่อยไปก่อนปีใหม่ไปตามหลัง
คันจะบ่ไปเขาก็ย้านบ่ได้ไปดอกก็มันบ่มีหมู่เนาะ
มีบ่มีหมู่ไปดึงไปยัง
ยากใดเห็นว่ากัน
ไปหันไปหนีมันก็ ยาก
คันเฮามีหมู่ยังไคสองคนเนาะก็พอได้ไปนำกัน
อืม
มันเป็นตาฮอดง่ายอยู่บ่วัน
ฮอดอยู่บ่
ตกไปตกไปเด้อเด้อ บ่บ่แค่เลย
อ้าน้ำ
นี่เที่ยวเรือเขาเจ้าก็ได้คนดีเด้อเนาะ
เออ
ได้เงินหลายได้เนาะ
เงินดีก็ปานนั้น
คนเที่ยว และก็ตอนนี้เราก็มาแบกินข้าวเนาะพี่น้องบางอย่างนี่เขาไปคลินิกที่สิจัดฟันแหละเนาะพี่น้องหมอไล่ออกมาว่า มากินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิเมื่อยเนาะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวบ้านเราต้องถอนแขวนะพี่น้องหมอก็เลยแบบเออไล่มากินข้าวก่อนเพราะว่าถอนข้าวถอนแขวแล้วมันสิกินข้าวยากเนาะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านเฟอเนาะพี่น้องร้านเฟอแบบ คนหลายหลายพี่น้องอยู่ร้านนี้แบบคนเต็มร้านพี่น้อง แต่ว่าเราบอกว่าร้านนี้เป็นเฟอร้านดังอยู่ในปากเซเนาะแซ่บแต่ก็อันนี้เนาะพี่น้องคนหลาย แล้วเพิ่นก็เสิร์ฟ ส่วนหลายเนาะพี่น้องอยู่ลาวค่ะ ร้านเฟออยู่ลาวส่วนหลายเพิ่นเสิร์ฟน้ำซ่าได้พี่น้อง น้ำซ่า อืม แซ่บเนาะพี่น้องร้านร้านเฟอลาวก็เพิ่นสิมี ถั่วงอกเป็นถั่วงอกลวกเนาะพี่น้อง แล้วก็มี ผักกินกับเฟอเนาะมีเพิ่นมีน้ำจิ้มพร้อมพี่น้อง น้ำจิ้มอันนี้ใบจิ้มกับผักเนาะพี่น้องกินแกมเฟอ เดี๋ยวเราถ้าเฟอมาพี่น้องกินก่อนจั่งไปจัดแขว นี่นะ ถ้ากินถ้ากินเฟอก่อนพี่น้อง คนหลายแฮงเนาะร้านนี้เนาะ คนหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าซิมพี่น้องว่าเฟอร้านร้านดังสิแซ่บอยู่บ่ ตอนนี้เฟอก็มาเสิร์ฟเรียบร้อย เทียบกับมือใหญ่ถ้วยใหญ่เนาะจักถ้วยเท่าไหร่ประมาณซาวบ่
ยี่สิบห้าหรือสามสิบ เออถ้วยธรรมดาสามสิบห้า
สามสิบห้า
พิเศษสี่สิบ
สงสัยธรรมดาเนาะตัวนี้
ถ้วยอยู่สามถ้วยดิสองสองถ้วย อี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บที่สุดแหละ ในเขตปากเซ
สามสิบห้าสามสิบห้าพันบ่
แม่นสามสิบห้าพันก็
เจ็ดเจ็ดสิบบาทถึงบ่
แม่นประมาณเจ็ดสิบบาทเอ้ย
ถึงบ่วะ
ห้าสิบบาท
เออ
เก้าบาทอ่ะ
ซาวบาทก็ห้าพันซะเนาะ
สิบพัน เก้าบาทก็สิบพัน
เออซาวบาทก็สิบ
อืม
หก
สี่สิบสี่สิบบาทก็อันนี้
แม่นละเจ็ดสิบบาท
ห้าสิบบาท สามสิบพันโอ้เจ็ดสิบบาท
บ่ เจ็ดสิบบาทถูกแล้ว
อืม จะขายเลขบ่เอ่ย
เอาเลขแมงกะเบือแมงกะเบือเลขหยัง
กระเบือมีสามหู
มีสามหูบ่
เนาะใส่เบิ่ง
แมงกะเบือมีสามหูเอา เอาเลขเลขซุ่มไทย เลขแมงกะเบือมีอิหยังแหน่
สิบเก้าห้าเก้าแล้วก็เก้าเก้า
ซื้อเลขพี่น้องสามพัน อ่ะครบพ่อกับเงินเหรอวะ พ่อพ่อพ่อ ซื้อเลขพี่น้อง บ่ได้ซื้อเลขตั้งแต่โดนๆล่ะ ก็ข่อยสิซื้อเลขแมงกะเบือหาข่อยข่อยขี่รถมาตลาดบางสารนี่แมงกะเบือบินมาตำหน้าข่อยตึ้ง <laughs> อันนี้ลองลองซื้อเล่นๆพี่น้องปกติก็บ่ได้ซื้อหรอกอ่า โดนๆสองสามเดือนสี่ห้าเดือนจั่งได้ซื้อเทื่อหนึ่งพี่น้องอันนี้แบบ ซื้อเล่นๆเนาะ สาธุ <laughs> ขยันซื้อเล่นๆยังสาธุ ขอให้ถูกเด้อพี่น้อง
มันบ่ได้เด่นแบบมันรักเลย
เดี๋ยวสิมาซีม เฝอ
ฮัลโหล เออ
แซ่บล่ะพี่น้อง แต่มันจะเอาตัวนี้ใส่นี่บ่
ร้อยหนึ่ง หาสิบหกพัน ถ้าอันนั้นหาพันมันบอกเขามาเอา เออเรือหาสิบเอ็ด นักขาหาพัน
เครื่องปรุงกับแบบบักพริกแต่บัดนี้เนาะ
เอามันนี้ใส่เนาะ
ข้อยว่าเขาให้มาจิ้มบ่แม่นบ่
ใส่ก็ได้จิ้มก็ได้
ใส่เลยซะเนาะ
ใส่ก็แซ่บดีมันมันสิเป็นเพ้อหนังกด คันคนบ่มักก็บ่ใส่มักใส่ก็ใส่
แซ่บ มาเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ ฝนตกบ่
อืม คลินิกแล้วพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะ ก็เริ่มสิขึ้นเคียง
แนมไปไหน
แม่นสีแดงสีแดงแนมตัวนี้แดง
แนมไปนี่โอเค
เริ่มจากการถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป เบิ่งโครงแข้วโครงหน้า
ยิ้มเห็นแขวเลย
ปีใหม่ตื่นเต้น ตื่นเต้นคือข้อยนั่นแหละ ข้อยก็ยังตื่นเต้น
ขึ้นตั้งเลย
ขึ้นเคียง รับการคั่ว คั่วแข้ว
โอ้โห
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนตรวจแข้วแม่นบ่
ข่อยข่อยอาย เอฟซีเลย
บ่ขั้นตอนถ่ายรูป
อันน่ะมี เอฟ ซี ถามว่าอยู่ลาวเราคืออันนั้นดัดแข้วแบบว่าใส่เหล็กได้โลดหั้นนะ อยู่ฝั่งไทยเพิ่นบ่ได้ใส่แข้ว เอ้อ ใส่เหล็กโลดบ่หรือจั่งใด น่าสิต่างกันเนาะ
คอมเมนต์เด้อพี่น้อง
โอ้เขาไม่เห็น
ฮะ
เห็นในช่องข้อยเพิ่นถามหลาย ก็ตรวจแข้วปกติหั้นแหละเนาะพี่น้อง
อืม
น่าสิคนบ่หลาย
เคลียร์ซองปากเคลียร์ซองปากแล้วก็ใส่เด็ก
บ่คืออยู่ไทย อื้อ
ใส่อุปกรณ์
ก็ตรวจแข้ว
พยาน
เคลียร์ช่องปาก แล้วก็ขูดหินปูน ขูดหินปูนก็ขูดเด้อพี่น้อง
เอ
เฮ็ดช่องปากแล้วขูดหินปูนแล้วก็ใส่เด็กได้เลย
จังหน่อยก่อนนะอยู่ตั้งอยู่
ปีใหม่ตื่นเต้น เดี๋ยวรอให้หมอเพิ่น
อ้าปากเด้ออ้าปากกว้างๆเด้
เก้าเอ็ด
กัดแขวเขาเด้อ
พี่น้องตอนนี้เราก็ออกมาจากคลินิกแล้วแบบแปลกๆแบบคนบ่เคยใส่เด็กพี่น้องมาใส่เด็กครั้งแรก ออกมาแล้วแบบ เป็นแบบคือมันมีอิหยังในปากเขาเนาะแบบ <laughs> แปลกอันนี้พี่น้อง นี่เขาเฮ็ดอยู่คลินิกจำปาสักดัดแขวตัวเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเมื่อฮอดบ้านปีใหม่จังสิบอกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่อิหยังจังใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าหมอเพิ่นบอกว่าปีใหม่เนี่ยคือจังแบบ คือยังมีแขวน้ำนมอยู่เล่มหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวเพิ่นว่าเดี๋ยววันนั้นหมอสิอธิบายให้ฟังเพิ่นว่า เดี๋ยวถามว่าสุดหนาก็ยังถามเพิ่นเนาะ ว่าถ้าเอาถ้าเอาออกมันสิโป่งไหมบ่หรือว่าจังไดแล้วเขาก็บ่เข้าใจหมอเพิ่นว่าตอนเพิ่นอันนี้ให้
อืม
ยังมีแขวน้ำนมอยู่ <laughs> แต่ว่าน่ะทอนเนาะพี่เนาะ
อย่าถ้าเอาอะไร
เจ็บบ่
เยอะแยะ
อันนี้ก็ว่าใส่ยาซาเนาะพี่น้องเบาอะไร แต่ว่าปีใหม่ให้ยังยังพอเบาได้อยู่พี่น้องธรรมดาแต่รู้สึกว่ามัน มีอีหยังในปากตลอดเวลาเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาเดินทางกลับแต่ว่าก่อนสิกลับต้องไปแวะตลาดก่อนพี่น้องไป พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดเพื่อนน้องอันแล้วเนาะพี่น้องเมื่อเช้านี้เอารถน้องอันไป
สบายดีพี่น้อง โอ้ยสบายดีนะครับพี่
คนดีนะ
โอ้ย
บ่ได้ซื้อขนมมาให้บักอุ่นเฮ้ยลืม
สบายดีเนี่ย ดี
สวัสดีคุณตี
สบายดีก่อน
ดีเห็นแต่ว่าแคลอานี่
น้องโอน น้องโอนเอามือออกอย่าเอามือเข้าปาก
นี่นี่เบิ่งแคลอานี่
เห็นนะว่าเขียวอา
นี่นี่เบิ่งนี่นี่นี่
อีแม่สิว่าจะได้เด้พี่น้องเอ้ยอีแม่สิว่าโอ้ แหละ
โอ้ยบอกแล้วแล้วว่าสิมาจัดฟัน
เอ้ยเห็นเนี่ยบอกแล้วเราเห็นแล้วสิว่าแล้วสิว่าจบแท้แล้วสิว่า
คันกระจอยเห็นนี่กระจอยสิกระจอยน่ะเป็นคนที่บ่อยากให้จัดก็เอื่อยแต่ว่าขออยากจัดเด้อพี่น้อง เจ็บบ่เอื่อยวัน
เจ็บพี่น้องถอนแขวมา ใส่สีใหม่
บ่ บ่ได้ไข่เนาะหรือว่ามันไข่แล้วมันยุบเดี๋ยวบ่
ท่านได้ไข่มาจ้ะ
ไม่ใช่บ่
เห็นบ่ปีไปถอนนี่เห็นมันไข่หน่อยหนึ่งไข่แบบแนมเบิ่งเห็นมันไข่นะ
มันอมอันนั้นบ่จ๊ะ อมแนวยำอันนั้น
อืมมันไข่นี่แหละ
บ่
อืม แต่ว่าบางคนก็บ่ไข่บ่จัก
เดือน
สีชมพูก็คือได้เข้ากันอยู่
เดือนหน้าเด้อเดือนหน้าแล้วไปอะนะถอน แต่ว่าอันแขวคอยหาหมอบอกว่าถอนเดมเดียวถอนแต่แขวนอนนุ่ม แขวนอนนุ่มบ่ทันได้ออกเบิด
เออ
จักเดือนน้อยเด้อประมาณเดือนเดือนนี้เด้อแขวนอนนุ่มแค่เรื่องข้างใน
ก็ดีแต่ว่าถอนเล่มเดียวมันจั่งบ่เจ็บหนัก
กำลังออกมาหมอแซดเนาะว่าเออถอนเดียวเดียวเด้อถอนแต่แขวน้ำนุ่มป๊าดปานนี้แขวน้ำนุ่มบ่ทันได้ออกเบิดเนาะพี่ดึกอันนี้ค่าจัดฟันหันเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเขาว่าบ่อยากบ่แพงปานใดเนาะเอื้อเนาะ
แม่นเพราะว่า อันนั้นค่าครองชีพมัน มันถูกเนาะพี่น้องคันเอาแพงคือฝั่งไทยมันก็บ่ได้
หืมไผว่าค่าครองชีพถูกกว่าเฮาแฮ่งแพงกว่าไทยอีก
แบบว่าเงินหั้นนะเอ
ค่าเงินเฮาหั้นบ่สูงเนาะ
อ เออ ค่าเงินบ่ถึงคันเอาส่ำคือไทย ประชาชนลาวบ่มีคนไปจัดฟันกับเจ้าแน่นอน
แม่นเขาบ่มีเงินจัดดอกเนาะ
แม่น
อันนี้เริ่มต้นแค่สองพันเจ็ดร้อย
อืม
เนาะ
แม่นก็แล้วแต่เคสเคสแขวง่าย
อืม
เคสเคสแขวยากบ่แน่นอนเนาะพี่น้อง
แม่นพี่น้อง ถ้าแขวคือหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่เนาะบ่หนักแฮงให้ประมาณสองพันเจ็ดร้อยบาทเนาะพี่น้อง
อืม สองพัน ถ้าแขวหนักแรงก็แพงกว่านี้ขึ้นแหน่
เพราะว่าแขวพวก พวกเจ้ามันแทบสิว่าบ่ได้เจิงบ่ได้หยังเนาะมีแต่ว่ามันบ่เรียงกันซื่อๆก็มาให้มันจัดเรียงมันก็เลย
แม่น แม่นบ่เลี่ยงกัน
บ่แพงปานใด
แล้วมันก็เจิง เจิงนิดหนึ่งเนาะ
อืมเจิงแต่ว่ามันบ่บ่อยากงามปานใดเนาะ
คันผู้ใดที่แขวแบบ คันผู้ใดแขวซ้อนแขวนั่นแขวนี่มันยากแหน่
เออ
เออคันแขวซ้อนหั้นสิแพง
มันก็ ก็อาจสิยากแหน่แพงแหน่
เริ่มต้นเดือนเดือนเริ่มต้นเนาะพี่น้องสองพันเจ็ดร้อยบาทแต่ว่าเดือนที่สองถ้าเราไปถอนค่ะประมาณ
สองพัน
สองพันกว่านิดๆเนาะสองพันปลายๆ
สองพันสี่
สองพันสี่เนาะพี่น้องเพราะว่า
ประมาณ
แม่นถ้าเป็นเงินกีบค่ะไปเทื่อแรกค่ะหนึ่งล้านห้าแสนเนาะพี่น้องถ้าไปเดือนที่สองค่ะหนึ่งล้านสองแสน
สองแสน
ถึกๆเนาะ
แล้วก็เดือนต่อไปก็สามแสนห้าบ่ฮอดหนึ่งพันซ้ำ
แม่นเนาะพี่น้องหกร้อยเออหกเจ็ดร้อยเนาะ
ประมาณเดือนละเจ็ดร้อย
บ่ถึงบ่
เออเดือนละเจ็ด
เจ็ดร้อย
คิดว่าเดือนละพัน
ร้อยเนาะพี่น้อง
บ่ฮอด
บ่ฮอดเดือนละพันเดือนละประมาณเจ็ดร้อยบาท
เออ
เดือนละเจ็ดร้อยบาท เป็นเงินกีบ
บ่ชินพี่น้องแบบครึ่งเครื่อง
ข้อยบ่ทันไปตัดดอกข้อยมุนมัด
ว้าแข่งพ้นมาอะแต่หน้าแก้วผู้อันเลย
เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย
หนาวเป็นหนาวอืมแข่งพ้นมาแบบไกลๆหนูพี่
แต่นางแก้วพู้
ข้อยนั้นถอน
น้องตั้งแต่หน้าแก้ว
ถอนออกค่ะรู้สึกว่ามันบ่ตึงปานใด
เริ่มเว้าไล่แน่แล้วเนาะ
เขา
แบบว่า
เขาอันนั้นเนาะเวลาเขาถอนงัดเอาว่าซั่นเนาะ
เราถอน เราถอนเนี่ยค่ะแขวมันเริ่มเข้าเดะมันเริ่มแบบเข้าหั้นนะบ่
โล่งๆบ่
แม่น มันบ่คือตอนเราอันนี้บ่ได้ถอน
เดือนแรกค่ะมันมันแน่นมันตึงเนาะ
มันแน่นๆมันตึงๆอืมบัดถอนแล้วรู้สึกว่า มันสิคือตอนเราบ่ได้ดัดแขวหั้นนะ
อ๋อ
เป็นแขวธรรมดาเราหั้นนะถอนแล้ว
เพราะว่าถ้าผ่านไปประมาณสี่ห้าเดือนนี่ก็สิธรรมดาเนาะ
อืมยังเจ็บอยู่พี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวสิเอาไปให้เอื้อยเบิ่งเนาะพี่น้อง
เรือนหลังนั้นน่ะ
เพื่อนไผ
อันนี้
เพื่อนเจ้าคิงโอ้จะเอาไปให้เพื่อนบ่ใจบ่
เออ
เห็นเอาว่าแขวข่อยนี่
งามงามสีนี่งาม
งามอยู่อ่ะ
เออ
อ๋อ
ใช่มันเปลี่ยนสีใหม่ปะเออโอ้สีนี่นะมันสว่างเนี่ยวะ
สีตัวนั้นมันดำโพดเนาะ
บางหันหันดำโผดเนาะ
แม่มันดำโพดอันนี้มันสว่างนี่
มันบ่งาม
เป็นเกอเกอได้เลย <laughs> ผู้แดงกินแล้วสิกินข้าวแสบ้อยู่เดียว
เฮ ย
เสียวคือเก่าเฮากับมันบ่ทันได้ชินเด้มันก็ยังเป็นเครื่องๆก็กินได้คือเก่า
แมน มันเป็นอะไรคือเฮาอมอิหยังสักอย่างหนึ่ง
เป็นอันนั้นแหละข้อยก็คือกัน
มันเป็นนั่นแหละมันเป็นคือจังเฮาเฮาอมยังไว้
แม่นแม่นเป็นเครื่องอมเดี๋ยวสิเอาไปให้เอื้อยกับเอื้อยจอยเบิ่งเนาะพี่น้องอยู่เพื่อนอีแม่เบิ่งเขาสิว่าจังไดเอื้อยจอยสิว่าบ่มึงไปจัดแล้ว
สีนี่งาม
<laughs> เราบ่อยากให้จัด
งามสีนี่งามโอ้ยกระจัดให้มันขาวจักหน่อยเนาะ
จัดให้มันดูดีเนาะอ้าวเจะใครทานวะค่ะ
เออ บ่อันเก่าเด้พ้นเอาไปไว้ให้มันตรงเก่านะ
อ๋อ
อย่ามันเปียก
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางเมื่อ
โอ้หม้องนี้บ่เผาถ่าน
บ้านต่างหลางเนาะเมื่อให้ครูจอยเบิ่ง
มามาจักหน่อยนี่
แล้วก็ตอนนี้ก็มาหอดเทือนเนาะพี่น้องตอนแรกอาบน้ำเรียบร้อยพี่น้องหนาวแห้งฝนตก เดี๋ยวเราสิเอามาให้เอื้อยเบิ่งเนาะพี่น้อง อยากหัวเด้พี่น้องมันเป็นแบบเก้อเก้อหั่นนะเป็นแบบเว้าบ่ถนัด กำลังเฮ็ดกินแรกนะสบายดี
สบายดี
นั่นไหนคือจะมาเหงาเลยเหรอ
มันถึงก็แสงว่าจะบ่เห็นว่านี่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 
เห็นเหรอว่ามันไปเห็นมาจะเห็นเหรอว่า อืมมันอมมันคล้ายๆว่ามันอมยังไหวสักอย่างมันอมไปเลยเยอะ
คืออมขนมอมแบบตลอดเวลานี่
ใส่ปี งามบ่ งามบ่
มันเป็นคือจะอมคนอมไปอยู่นี่
ดีใจบ่
ว่าเอ้ยเพิ่นว่าอยากให้ไปจัดพี่น้อง
งามบ่เงียบไหมวะเนี่ย
ตอนนี้มันอะไรงามอยู่ประมาณสองปีสามปี
เจ็บบ่
บ่เจ็บแต่มันเป็นคัดคัด แต่เพื่อเอาอมยังไว้สักอย่างหนึ่งเลยนะพี่น้อง เซเซเซ เดี๋ยวจ้อยเนี่ย เดี๋ยวจ้อยอาบน้ำเนาะ ว่าไม่นี่ซื้อของมาฝาก
อีหยัง คือแขว
ซื้อแก้ว
อืมเขียว บ่บ่บ่ บ่เขาว่า
นี่เนาะพี่น้องเอื้อยก็เอื้อยจ้อยคนที่บ่ให้ไปเห็นเนาะ
บ่ เฮ็ดเสย
เออ
ก็กี่ได้บัดนี้
โอ้ยมันต้องทำอย่างเงี้ย
บ่หนา
มันต้องอีกเป็นปีหัว
มันบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแล้ว มันลงเฮาก็เศร้าใช้
นี่พี่น้องคนที่ support ตลอด
ข่อยก็ว่างามแล้วข่อยงามแล้วข่อย
แม่ทุกเรื่องรู้ว่าดิ
อีแม่มันได้เห็นค่ะพี่น้อง
เมียบ่ทันเห็นบ่
เออ
บ่ทันเห็น
เนี่ยจะรู้คน
ข่อยก็ว่างามมันเวลานั้นเวลานั้นเฮาก็ออก
บ่บ่บ่ความจริง
มันก็เป็นแบบปกติ
เออ
บ่แม่นว่าเฮาสิมาใส่จังซี่เด้อเดี๋ยวนี้
สองปีสามปีเนาะต้องใช้เวลาเนาะพี่น้อง
อืม
เอาไปให้อีแม่เบิ่งก่อน จักแบบว่าแนว แม่ อีแม่เราหยิบอันนี้อยู่เนาะ เห็นหรอวะ
เฮ็ดแขกสิมาอ่างทุก
เอาอย่าออกเดี๋ยวมันวางไฟ อุ้ยคือมืดแต่ว่าพี่น้อง อีแม่ว่าจะจบพี่น้องมันมืดบ่เห็นเราสามเรากำลังซานสวิง ทนเอาเนาะพี่น้องเพื่อความงามอีก
ว้า ข้าวเด็ดแท้อี
สามแขวห้าเขาเนาะ ตอนนี้มันสิเป็นเกลือๆเนาะแล้วก็เอาสวัสดีปลาดุงหน่อยล่ะ
งาของอาคาคือกันเอาดีมาดู
งามบ่ งามดูบ่งาม
งาม งามไปหนามึงงาม
เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย